สวัสดีค่ะ พาน้องบักกี้มาเดินเล่นตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บดมีน้องบักกี้เป็นเพื่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่ไม่เคยดูช่องของปาริชาติสาวไทยในนอร์เวย์นะคะป้าโอ๊ตแนะนำ เพราะว่าป้าโอ๊ตชอบความคิดของน้องเขานะคะ น้องมีเรื่องเล่าเยอะเลยนะคะ มีประสบการณ์ในชีวิตเยอะ แล้วก็มีเรื่องที่มีคนเอามาเล่าให้น้องมาเล่าต่อนะคะ โป๊ไปฟังเรื่องนี้นะโป๊เล่าคร่าวๆนะคะ คุณไปฟังต่อที่ช่องของน้องเขานะคะ น้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย เลือกฝรั่งรวย มีฝรั่งรวยมาจีบ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศกับเขานะคะ พาไปอยู่บนภูเขาเลย น้องเนี่ย สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมมีเฮลิคอปเตอร์บินอยู่บนหลังคาบ้าน บ่อยๆอ่ะ <laughs> ผู้ชายนะคะ ให้เงินน้องเนี่ยไปทำศัลยกรรมนะคะ น้องไม่ได้เป็นคนสวยนะ ทำศัลยกรรม ที่หน้าด้วย แล้วที่อื่นด้วยหรือเปล่าโบจำไม่ได้ ไปฟังเอาเองนะคะ ให้เป็นหลักแสนหลักล้านก็ให้ได้นะคะ เขารวยไง น้องมารู้ที่หลังว่าเฮลิคอปเตอร์ที่บินบินอยู่น่ะ คือ ขนยาเสพติดนะคะ สรุปรวบรัดคือน้องก็ออกจากผู้ชายคนนี้มาได้ ผู้ชายคนนี้ไม่ทำร้ายร่างกายอะไรน้องนะ พอน้องออกจากผู้ชายคนนี้มาได้เนี่ย แล้วชีวิตของน้องเป็นยังไงต่อไป ไปฟังต่อที่ช่อง สาวไทยในนอร์เวย์ปาริชาตินะคะ <laughs> มาทำให้หย่าแล้วจากไป เขาเล่ารายละเอียดดีกว่าไง เพราะโบ๊ทอะจำเรื่องเขาไม่ได้ โบ๊ทไปฟังแล้วโบ๊ทชอบเรื่องราวของเขานะคะ เป็นข้อคิดที่แฝงเอาไว้ให้ สาวๆได้คิดนะคะ จะเลือกฝรั่งรวยฝรั่งมีเงินไม่มาก แต่ไม่ลำบากหรือใดๆก็แล้วแต่เลยนะคะ เรื่องของผู้หญิงนะคะ ที่อยากมีสามีฝรั่ง แต่กลัวเรื่องการมีเพศสัมพันธ์กัน กลัวว่าฝรั่งจะมีความต้องการรุนแรงหรือเปล่า ฝรั่งจะมีอวัยวะที่ใหญ่โตเกินกว่าจะรับไหวหรือเปล่า <laughs> บทแนะนำนะคะ แนะนำ คุณเป็นผู้ใหญ่นะคะ อายุไม่น้อย หลายคนเนี่ย ผ่านการมีลูกมาแล้วด้วยนะคะ ไปดูเว็บฟรี เว็บฟรีอะไร เว็บโป๊ <laughs> เว็บที่มีกิจกรรมจงคึมโจ๊ะพึมพึมนั่นแหละนะคะ โป๊ไม่รู้หรอกนะว่าที่ไทยเนี่ยบล็อกเอาไว้เลยไม่สามารถจะเปิดดูได้เลยหรือเปล่าแต่อย่างใดอันนี้ไม่รู้นะเอาเป็นว่าโป๊มาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ตัวเองที่ไปดูมานะเพราะว่า อยากรู้ไงอยากรู้ว่า เป็นยังไงเขาทำอะไรกันแค่ไหนแบบไหนนะ ตอนที่เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยก็มีอยากรู้อยากเห็น เพราะว่าเราได้ฟัง ผู้ชายนักเรียนชายอย่างเงี้ยพูดถึงว่ามีหนังเอ็กญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่เคยได้ดูนะทำใจไม่ได้ตอนเด็กๆวัยรุ่นยังไม่เคยมีประสบการณ์ไงรับไม่ได้นะคะ เมื่ออยู่ที่อเมริกาเนี่ยต้องคุยกับผู้ชาย ที่ <laughs> ไม่ได้คุยกับผู้ชายต้องคุยกับผู้หญิงที่มาปรึกษาไง แล้วเขาก็จะถามเรื่องนี้ด้วย โปรดก็เลยจัดเลยด้วยความ อยากได้ข้อมูลจริงจังนะคะ ก็เข้าเว็บที่ไม่เสียเงินแต่โปรดต้องคอยเคลียร์ พวกข้อมูลเขาเรียก history บนคอมพิวเตอร์โบโบเข้าลึกๆไม่เป็นนะโบไม่ได้เก่งคอมพิวเตอร์ลักษณะเป็นช่างเทคนิคที่เข้าไปลึกๆได้อย่างนี้ไม่ได้นะโบก็คือเป็นผู้ใช้ทั่วๆไปนี่แหละ โบสามารถที่จะเคลียร์ข้อมูลทั้งหมดไม่ให้ มัน save ไว้ในคอมพิวเตอร์เพราะโบก็กลัวไวรัสเหมือนกันนะคะหลังจากที่ดูเสร็จแล้วทุกครั้งเนี่ยโบก็จะเคลียร์ข้อมูลก่อนก็เข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะก็มีหลากหลายเลยคุณ มีทั้งที่รุนแรงกระแทกกระทั้นมีทั้งที่นุ่มนวลนะคะมีทั้งที่ ผู้หญิงเป็นฝ่ายรุก มีทั้งที่รับไม่ได้โบกำลังนึกถึงภาษาอังกฤษเขาเรียก dirty นะคะมีทั้งที่แบบรับไม่ได้เลยอะ่ะ เยอะมากๆนะคะแล้วก็มีเป็นวิดีโอจากคู่รักจริงๆนะคะที่ เขาทำเอามาเผยแพร่นะแต่ต้องเป็นในส่วนของเว็บนี้โดยเฉพาะเท่านั้นนะ เขาก็ มี ภารกิจของเขาเนี่ย ตอนเช้าตอนเย็นว่าไปอะนะ แบบนุ่มนวลรักใคร่กันธรรมดาอย่างเงี้ย ใครที่กลัวนะคะคุณอย่ากลัว คุณกลัวที่คุณจะเลือกผู้ชายไม่ถูกคนดีกว่า เพราะว่าถ้าคุณกลัวในเรื่องของ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยคุณก็คิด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 อะ ผู้ชายฝรั่งบางคนเขาก็ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวนะ น้องคนหนึ่งที่โบ๊ทรู้จักเนี่ย ตอนที่เขามีฝรั่งมาหาเขาที่ไทยครั้งแรกเนี่ย แล้วเขาก็ตัดสินใจ มี อะไรกัน แล้วเขาก็มาเล่าว่าใครที่เคยพูดให้หนูฟังว่า ผู้ชายฝรั่งเนี่ยแซบ <laughs> ไม่เห็นจะแซบเลย <laughs> ก็พูดมาอย่างนี้ เพราะก็ไม่รู้หรอกนะว่าไอ้ความแซบตอนที่มีกิจกรรมเข้าจังหวะโจ๊ะพึมๆกันเนี่ย เป็นแบบไหนของใครยังไงนะ ที่เรียกว่าแซบ ป๊อไม่รู้หรอก เพราะตัวโป๊เองอ่ะ ป๊อไม่ชอบนะคะ แล้วป๊อก็โชคดีที่ป๊อเลือกสามีถูกคน เพราะเขาก็ไม่อะไร ธรรมดาเฉยๆนะคะ ใครที่ได้ฟังนะคะ แล้วคุณสงสัยอ่ะ อ่ะแล้วป๊อไปดูเว็บโป๊อย่างเงี้ย เว็บที่เขาทำกิจกรรมกันเนี่ย ป๊อไม่รู้สึกมีอารมณ์ขึ้นมาเหรอ ไม่มีอะค่ะ เพราะว่าป๊อดูแล้วป๊อรู้สึกขยะแขยงมากกว่า เพราะป๊อไม่ชอบเลย ป๊อดูเพื่อป๊อจะมาตอบคำถามให้คนที่ถามเนี่ยแหละว่าเป็นยังไงนะคะ ป๊ออะตอบคำถาม ส่วนตัวเยอะในเรื่องนี้ <laughs> แต่ทำวิดีโอเนี่ย ไม่กล้าทำเท่าไหร่นะคะ เมื่อมาพูดเนี่ยนะ เพราะว่า เวลาโบทเล่าก็เล่าได้ไม่เต็มที่นะคะ มีความกระดากที่จะพูด <laughs> ก็แนะนำได้เท่านี้แหละ ถ้าคุณสงสัยว่า มันจะเป็นยังไงกันแน่ มันจะน่ากลัวเหรอ มันจะใหญ่ มันจะ <laughs> มันจะขนาดมโหมามหึมา มโหมาไม่มีมโหฬารมหึมายังไงนะคะ ถ้าคุณเข้าเว็บโป๊ได้นะโป๊ก็ไม่รู้หรอกว่าประเทศไทยเขาบล็อกเอาไว้ยังไงนะ คือถ้าคุณเข้าได้อะคุณก็ไปดูนะ แนะนำเฉพาะผู้หญิงสายฝ่อนะ คุณต้องระวังด้วยนะ คุณเข้าไปดูแล้วถ้าคุณมีเด็กอยู่ในบ้านคุณ แล้วเขาก็เล่นอุปกรณ์คุณด้วย แล้วมันเข้ามาให้เด็กเห็น อันนี้ก็ไม่โอเคนะ ต้องระมัดระวังดีๆนะคะ เท่านี้แหละ จบแล้ว <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ